Our dream is
อ่าสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เกม Olympic Games Tokyo ปี สองพันยี่สิบ นะครับผมโอเคครับผมซึ่งเป็นเกมเก่าของปีที่แล้วนะครับผมเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้นี่นะครับผมที่มีการแข่งขันโอลิมปิกที่ประเทศญี่ปุ่นเกิดขึ้นนะครับ ก็อยากจะมาแข่งขันกีฬาดูครับผมว่า ผมเนี่ยจะเข้าไปแข่งขันในโอลิมปิกได้หรือเปล่านะผมก็เล่นเกมมาแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวไปเราดูเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่าครับผมไป อันแรกเราจะเป็นเกมกีฬาอะไรดีครับผม เราเล่นสักสี่ห้าอันก็พอนะ <laughs> ผมไม่ค่อยเก่งครับ ผมจำไม่ได้ว่าเล่นยังไงแล้วแต่ผมต้องดูอ่ะผมเลิกเป็นวิ่งแข่งแล้วกันครับผม วิ่งแข่งร้อยเมตร ไป นี่นะครับผมสนามวิ่งแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมอันนี้รอบคัดตัวนะครับผม มาดูนะครับผมมีประเทศอะไรบ้างนะครับโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยผมก็ไม่ค่อยรู้ครับว่าธงแต่ละประเทศคือประเทศอะไรครับ <laughs> โอเคครับผมตอนนี้เข้าที่ประจำที่ครับผมนี่ครับผมผมอยู่ตรงกลางนะครับ ไปครับเซตเต็มตัวครับวิ่งด้วยการคลิกเมาส์นะครับผม ก็คือคลิกเมาส์รัวๆนั่นเองครับโอเคมา ดึงลองฟังเสียงปึงดีๆครับเอาละครับเสร็จแล้วครับ ไปเราวิ่งเราไม่ โอ้โหโอ้โหไฟไหม้แล้วครับไฟไหม้ไฟไหม้แล้วครับไฟไหม้แล้วครับไฟไหม้แล้วครับ เข้าที่หนึ่งเลยครับในเวลาโอ้โห new record แล้วครับผมเข้าไปในเวลาสิบวินาทีนั่นเองนะครับผม เข้าที่หนึ่งไปเลยครับ อ่าผ่านรอบคัดตัวไปแล้วครับผม โอ้โหห่างจากที่สองตั้งสองวิแล้วครับผม new record ไปเลยครับ โอเคต่อไปรอบแข่งขัน semi-final ครับผม ไป อือหือกลิ่นอายแห่งความโอลิมปิกคือแบบมามากครับผมเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้มากเลยครับผมขนลุกเลย โอเคตอนเวลา semi-final ครับผม อืมมี ยู เอส เอ มาแข่งด้วยนะครับผมโอเคไป เอาแล้วมีแบบเหมือนการแข่งขันผสมนะครับมีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงหมดเลยนะครับผม
Togo.
Go
The Mega Booster.
มาเข้าประจำที่แล้วครับผม ตื่นเต้นตื่นเต้น อ่าคือเราต้องรอฟังเสียงครับยิงปุ้งลงคือเราวิ่งปั้งเลยครับ <laughs> โอเคครับเตรียมตัวครับตื่นเต้นครับ อ่าเสร็จนะครับผม ไปโอ้โหคนนี้เขาวิ่งออกตัวเขาออกดีมากเลยครับแต่เรามาวิ่งนะครับวิ่งวิ่ง โอ้โห เข้าที่หนึ่งแล้วครับผม new record โอ้โห new record อีกแล้วครับผมในเวลา เก้าจุดแปดเจ็ดสอง วินาทีครับผม ที่หนึ่งอีกแล้วครับอือหือโอ้แต่ห่างที่สองเพียง ศูนย์จุดสอง วินะ โอ้โห ก็ไม่ธรรมดาครับที่สองครับ อันนี้เข้าไปชิงสู่รอบเหรียญทองเลยเดี๋ยวครับผม ว่าจะได้เหรียญทองหรือเปล่าเอาไปฝากคนไทยครับผม ไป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  โอ้เข้าสู่สนามการชิงเหรียญทองในการวิ่งแข่งร้อยเมตรนะครับผม ดูนี่ว่า โอ้โหมีหลายประเทศนะครับที่เข้ามาชิงนะครับ เหรียญทองด้วยกัน มาโอ้โหมีตัวบึ้มบึ้มกำบึกบึกทั้งนั้นเลยครับผมดูผมผมพุ่งพุ่งเลย <laughs> ไปจะมาโชว์ว่าเอ้ยกูสามารถวิ่งที่หนึ่งได้ครับผมมาน้องๆที่หนึ่งฝาก คนไทยให้ได้ครับผม ไปประจำที่ครับผม ตื่นเต้นมากมันเงียบจังวะ เซต เตรียมตัวครับ โอ้โหทำไมคนอื่นเขาพุ่งปี๊ดอย่างนั้นนะครับเฮ้ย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  โอ้โหโอ้โห โอ้โห ทำไมเขาพุ่งไวอย่างนั้นน่ะ โอ้ไม่เห็นฝุ่นเลยครับผม อดเหรียญให้คนไทยเลยครับผม โอ้แพ้ยับเลย โอ้ไม่เป็นไรครับผม โอเคไม่ได้เหรียญไปฝากคนไทยนะครับการแข่งขันวิ่งหนึ่งร้อยเมตรนะครับผมโอเคครับไปดูกีฬาอื่นกันบ้างดีกว่าครับผม ตึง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 ครับผม บาสเกตบอลโหคนดูเยอะมากเลยครับผม รอบคัดตัวอีกแล้วครับผมมีเวลาแข่งขันสามนาทีครับผม ไปเลยครับ ผมเล่นพื้นฐานบอลไม่ต้อง advance ขนาดนั้น <laughs> โอเค นี่ต้องคอยกระโดดตบลูกเข้ามาฝั่งตัวเองนะครับผม Tip off นะครับเตรียมตัวครับ โอ้ยไม่ได้นะครับ เฮ้ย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  ได้ครับผมไปครับวิ่งยาวครับ วิ่งยาวครับวิ่งยาว ชูดเลยครับ เฮ้ย อือหือ โอ้ยเขาวิ่งยาวไปได้ครับ ได้ครับผมโอ้โหคุณพ่อวิ่งได้ครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าชูดยังไงนะครับผมกด E ชูดนะครับส่งครับ มาวิ่งเข้าไปครับ E เฮ้ยเฮ้ยเขาจะเข้าแล้วเนี่ยโอ้โหเขาใช้พลังด้วยเออแต่พลังโอ้โหเอ้ย อ๋อ เขาเข้าไปดีครับอือหือ เขาได้คะแนนไปเลยครับผมไม่เป็นไรครับ โอเคผมวิ่งไปดังเลยดีกว่าครับชัวร์ๆครับ เอาสองแต้มไปก่อนครับ โอ้โห อือหือ เขามาจับดังลงไปเลยครับสวยๆเลยครับผม ไม่ได้การแล้ว ตึ๊ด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 ส่งครับ ส่งสวย ฟรีโอ้ย โอ้ยอือหือ เกือบครับเอ้ยจ้ะ วิ่งแย่งวิ่งแย่ง วิ่งแย่งทำไมวิ่งแย่งไม่ได้เลยวะ วิ่งแย่งไม่ได้เลยครับ โอ้โห เอ้ยผมไม่ค่อยรู้ปุ่มเล่นเนี่ยจริงๆ โอ้โหสองเจ็ดเลยครับ แพ้ครับเนี่ยอย่างครับผม ไป ผมหลงปุ่มมากเลย <laughs> โอ้โหโดนจับดังอีกแล้ว ยับบอกเลยแพ้ยับ เฮ้ยผมไม่ค่อยรู้มันก็ก็ผมก็กดตามที่เขาบอกแต่ชูนี่จะเล่นยังไงให้มันแม่นๆอ่ะ เอาจับสามแต้มนะครับ สามแต้ม โอ้ยโอ้ย โอเคเราได้ส่งครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตื้นทันไหมเนี่ยสิบเก้าวิ อือ โอเคเขาเล่นออกครับ อืมเก้าวิ ตีเสมอทันไหม ตีเสมอทันไหมก่อน ผมงงโอ้โหโอ้โหทำไมว่างงั้นนะ อืมเรียบร้อยครับ แพ้ครับผมให้กับ อิตาลีครับผม เรียบร้อยเลยครับผม เออยัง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  <laughs> ส่งครับ เฮ้ยเขาขโมยลูกผมได้ โอเค โอ้โห อืม คือลูกเมื่อกี้เขาได้ยังไงครับไวมากครับ แย่งเอาแย่งเอาเลยครับผม โอเค ตีตื้นทันไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย มีสิทธิ์แพ้เนี่ย โอ้โห สิบห้าต่อแปดครับผม โอ้โห แพ้เลยครับผม แพ้แล้วครับผม <laughs> มา วอลเลย์บอลชายหาดครับผม เป็นการแข่งขันแบบ อ่าอันนี้รอบคัดตัวนะครับผม แข่งขันแบบคู่นะครับผม มา โอเคครับ เป็นคู่ผสมนะครับผม โยนครับ ตบเข้าไปแล้ว โอ้ย ตบเบาไปตบเบา ตบเบา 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 รับครับ ผมเซตครับ ไอ้ยะโอ้โหเพื่อนตบดีมากเลยครับ สุดยอดมากเมื่อกี้ลงไปตบอย่างสวยๆงามๆนะครับ กระโดดส่งไปตบ อือตบเส้นหลังลงอย่างสวยงามครับผม โอเค เป็นฝ่ายได้เสิร์ฟต่อครับผม โยนลูก ตบไปแล้วตบแรงมากครับผม โอ้โหเขาตบลงเอาคืนครับ <laughs> ลงเส้นหลังเหมือนกันเลยครับผม โอเค มาต่อครับ เขาได้เสิร์ฟครับผม เซตเร็วครับ ไปครับ อือหือเพื่อนตบอีกแล้วครับ หน้าหงายไปเลยสิครับผมอย่างนี้ โอ้ยเราวิ่ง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 เฮ้ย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 เพื่อนรับได้เพื่อนรับได้ เซต โอ้ย โอเค เซตครับให้เพื่อน โอเค สวยครับ เพื่อนตบลงเส้นหลังอีกแล้วสวยมากสวยมากสวยมาก โอ้ยเสิร์ฟยากมากเลยครับเมื่อกี้นี้ โอ้ย โอ้ยวิ่งไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ครับ โอเคเพื่อน เซตให้เพื่อนครับ โอ้โห ตบใส่ตัวเลยครับผมรับไม่ทันครับผมขอดูภาพช้าเมื่อกี้ใหม่นะครับผม เซตตบใส่ ต่ำไปเลยครับผมรับไม่ทันนะครับ ตบอย่างแรงเลยครับผม โอเค match point แล้วครับผมห้าลูกนะครับ เราจะชนะแล้วครับ ตบไปเลยอืมรับได้ เอ้ยกระโดดครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่า โอ้ยขอโทษเมื่อกี้วิ่งติดนะ โอ้ยมันจะตีเสมอแล้วนะใจเย็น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 โอเคเซตให้เพื่อนครับ โอเค เรียบร้อยครับผมชนะใน คะแนนห้าต่อสามนะครับผม yeah ตบไปเลยเรียบร้อยครับผม ไปสู่การแข่งขัน semi-final ครับผม ไป ตื้อมาแล้วครับผมการแข่งขัน semi-final นะครับผม
Semi-finals.
ไป เจอประเทศอะไรเนี่ยครับผมไม่ค่อยรู้จักเลย ประเทศอะไรเนี่ย โอเค มาเริ่มเราจะเป็นไฟเสิร์ฟอีกแล้วครับผมโอ้โหฝั่งนู้นกำบึกมาก ตบเบาๆไปก่อนครับลองเชิงลองเชิง เซตให้เพื่อนครับเราเอ้ยเราเพื่อนเซตให้เรา เอ้ยหย่อนกูหย่อนทำไมเนี่ยไม่ตบละ โอเค เซตให้เพื่อนครับ อือเพื่อนตบลงเส้นหลังแล้ว สวยมากครับเมื่อกี้นี้ ตบลงเส้นหลังครับ ป้าบลงเรียบร้อยครับผมเพื่อนตบได้สวยงามมากครับผม เมื่อกี้เราเซตเร็วนะครับเพื่อนสามารถตบได้ปุ๊บเร็วได้ทันทีครับผมโอเคแล้วไปเสิร์ฟอีกแล้วครับ ผมจะเสิร์ฟลงซ้ายอุ้ยผู้หญิงรับได้ครับ โอเคเซตเซตเร็วครับ อุ้ยรับได้อีกแล้ว เพื่อนครับ เซตเร็วอีกที อุ้ยรับได้ พลังเทอร์โบ โอเคผมขอตบครับ อืม พลังมันล้นเหลือเหลือเกินครับผมเมื่อกี้ตบลงเส้นหลังยังสวยงามครับเพื่อนเซตมาปุ๊บตบลงเส้นหลังเลยครับผม โอ้โหดีนะไม่ออก <laughs> ตบอืมงงเลยครับผม โอเคคะแนนสองศูนย์ครับผม ใจเย็นใจเย็น โอ้ยรับได้ครับ โอเคเพื่อนขอตบขอตบ อืมลงเส้นหลังแล้วครับ สามศูนย์ไปแล้วครับผมโอเค มา ไปครับ โอ้ยรับได้ครับ เพื่อนสุดยอดเซตให้เพื่อนไป ตบ รับได้ตบเพื่อนตบเบาไปนิดนึงเมื่อกี้นี้ โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้มันเพื่อนมันอืมเมื่อกี้ติดเพื่อนนะครับผม เกือบเหยียบเพื่อนตาย โอ้โห เสิร์ฟแรงมาก ดูนะครับปั๊บ เสิร์ฟแรงมากเลยครับอืมหยอดโอ้โหผมวิ่งไม่ทันครับเมื่อกี้ไวเกิน เขาได้เสิร์ฟอีกแล้วครับ โอเคเสร็จที่เพื่อนครับ อ้าวงงเฉยรับไม่ได้เลย <laughs> โอ้ง่ายๆเลยครับผมเมื่อกี้นี้ตบลงยังสวยงามครับ match point ครับจะได้ไปชิงเหรียญทองหรือไม่เอ่ย ขอสักเหรียญนึงไปฝากคนไทยหน่อยครับผมยังไม่ได้ชนะสักเกมเลยครับ โอเคขอตบขอตบเพื่อน ตบหลังยืนโล่งทำไมล่ะเออห้าสองไปเลยครับผมโอเคได้ไปชิงเหรียญทองครับผมอย่างน้อยนะโอเคได้เหรียญนะครับ ได้เหรียญไปฝากคนไทยสักหน่อยครับผมโอเค จะมาได้เหรียญทองหรือเหรียญเงินมาดูนะครับผม โอเคครับ มาขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันชิงเหรียญทอง เจอประเทศอะไรเอ่ยแคนาดาหรือเปล่าครับโอเคแคนาดาครับผม ตัวเต็งครับตัวเต็งแคนาดาครับ มา
Canada.
แคนาดาโย
The King.
โห คิงครับผม โอเคดูเราดิครับอือหือ มา ภาพสวยอย่างนี้ครับโหผู้คนผู้คนล้นหลามจริงครับ เสิร์ฟนะครับผม ไป รับได้ด้วยครับ โอ้ยเพื่อนรับได้ โอเคเพื่อนรับได้ครับ ยังรับได้อยู่เพื่อนไปทางซ้ายนะครับ โอเคเซตเร็วให้เพื่อนเราดีกว่าครับ อืมเพื่อนตบเบามาก โอ้เพื่อน เมื่อกี้เพื่อนตบแรงชนะไปแล้ว โหโทษเพื่อนเลยโทษเพื่อนเลย ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไร ยังได้อยู่ได้อยู่ลูกแรกเอง อุ้ย โหสองศูนย์แล้วว่า เหรียญทองไม่หมูแล้วครับผมตอนนี้ เอาใหม่ครับเอาใหม่ใจเย็นใจเย็นเดินพยายามเดินทั่วๆสนามไว้ โอเคขอตบขอตบ โอ้โห มันรู้แล้วว่ามันไม่ง่ายๆแล้วนะ รู้เพื่อนจะรับว่า สามศูนย์ จบเลยจบเลย ขอตีไข่ให้แตกก่อนครับตอนนี้ ไม่หวังเหรียญทองแล้วครับขอตีไข่ให้แตกครับ โอเคเซตเร็วให้เพื่อนครับ ยังได้อยู่ครับ โอเค อืมมันรับได้หมดเลยนะ มันรับได้หมดเลยจริงๆ โอเค อย่างน้อยตีไข่แตกครับผม โอ้ยใจเต้นใจเต้นอันนี้อันนี้ระทึกจริงนะเหรียญทองเนี่ย เฮ้ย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  ตบไม่พักเลยอ่ะตบไม่พักเลย เรียบร้อยครับผมลงเส้นหลังพอดีครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตีตื้นตีตื้น โอ้ย โอเคเพื่อน ฟรีครับฟรีฟรีฟรี โอเคเซตให้เพื่อนไวครับ โอ้ย แม่งรู้ทัน โอเคเซตเร็วครับ ตบไม่พักเลยเพื่อนบอก ฟรีครับ อ่ารับได้หมดเลยนั่นน่ะ โอ้โห สี่สองครับอือหือ เขาตบแรงจริงครับลงเส้นหลังพอดีครับบับผมรับไม่ทันเลยครับหมอเมื่อกี้นี้เฮ้ยผมมีพลังทองผมต้องสามารถใช้พลังได้ไหมตอนตบ โอเค เซตให้เพื่อนครับไป ยังรับได้อยู่ครับ โอเคเซต เซตเร็วครับ ยังรับได้อีกคือฝั่งนู้นเขารับได้รัวๆเลยครับ ผมอยากตบบ้างเนี่ย เพื่อนเพื่อนอยากตบบ้าง มึงตบเบาอ่ะขอตบบ้าง โอเค เฮ้ยขอดิ้วขอดิ้ว มันใช้พลังตอนนี้เลยปะวะ ขอเซตขอเซต โอ้ยผมใช้พลังไม่ได้หรอ โอเคยัง โอ้ยดิวครับผม อุ้ยเป็นคู่ที่ลุ้นมากเลยครับ ดิวส์แล้ว โอเค พลังครับผมไป แต่ยังไม่จบครับแค่ดิวอยู่ครับผม ใช้พลังขึ้นเต่าครับ <laughs> บับ รับไม่ทันเลยทีเดียวครับผมพลังขึ้นเต่ารู้แต่มันมีพลังขึ้นเต่างั้นนะ เดี๋ยวนะครับ โอเคเซตให้เพื่อน ยังครับ โอเค เซตให้เพื่อนครับ ยังรับได้อยู่ครับ เพื่อนรับ เซตให้เพื่อนครับ อือหือมันเหนียวมากเลยอยากตบอ่ะเพื่อนเพื่อนตบไม่ค่อยเท่าไหร่ โอเคขอตบเพื่อน เรียบร้อยครับผมชนะครับผมเอาเหรียญทองมาฝากคนไทยได้แล้วครับผม อ๋อ ตบปั๊บลงไปเลยครับผมสุดยอดจริงๆครับผมนะครับพิธีมอบเหรียญครับผมเย่ เราได้เหรียญทองนะครับผมไปฝากคนไทยผมขนลุกเลยครับผม ธงไทยขึ้นสู่ยอดเสาเป็นอันดับหนึ่งครับผมในการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดครับผม โอ้โห ไทยแลนด์ครับผมได้อันดับหนึ่งครับผม โอเคครับผมก็ขอจบไปกับเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมแสดงความยินดีกับประเทศไทยได้เหรียญทองสักทีนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับผมเป็นช่องใหม่นะครับผมชื่อช่อง MegaaBright นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ